ท่านนายกก็จะสะฟ้าวเมื่อเด้อท่านนายกมาวินก็ได้ท่านนายก ท่านประสบพลพิทักษ์เป็นเมื่อเราบอก โอ้ย ลาน้อง ละว่าบุญเอ๋ย ละว่าบุญเอ๋ยอยากได้บุญในถ้ำไว้ ขอบคุณค่ะ คือบอกมาเหมือนเทียเดียวโลด มันจะบ่ได้ยางหลายเทีย โอ้ยมือนั่งก็เสียงมีหกผู้นอแก้มหน้าภาคกับสิเมื่อบ้านตรงงานอื่นก็มีอยู่อย่าพอ ว่ากวานเจ้าเงินไม่ข่อยกำลังสิไหวอยู่ ตาดีดีนะมาลำ หลับค้อนปานปลาสิลงเลยเดี๋ยวนี้ ปานปลาสิลงตรงไผกลายเป็นเดี๋ยวข่อยสิขาไหวว่าอย่างเดียวอ่ะ ละว่าบุญเอ่ยบุญลาอยากได้บุญในทำไว้นี่คือทรัพย์ภายใน รักษาไว้ อย่าให้คน พวกขี้ลักขโมยโจร มาลักเอากะบ่ได้มาลักเอากะบ่ได้ มันฟังเนียน แต่ละอยู่ใน ใจเป็นธรรม เอ้ย เอ้ยน้อง แล้วหันมาฟังเอาไว้หลักใหญ่ของการทานพุทธการมีมา ตั้งแต่หลังฟังไว้ ว่าเฮาทำบุญให้ผู้ตายไปโนแม่มีอย่างแน่เพิ่นได้ทำไว้ดอกเพื่อหยังฉันสิเว้าแต่ครั้งอดีตผ่านกายมาตามตำราคำสอนพุทธองค์ได้ทรงสีมีตำราเขียนไว้ในใบลานให้คนอ่านเว้าเรื่องการกินทานให้พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าเอาไปให้ผู้เพิ่นตายถือกันมาได้น้องอ้ายหลายเส้นหลายยุคว่าความตายนั่นเป็นทุกข์บ่ถูกไผก็ดีแล้วแนวว่าความตายนี่แขนคอสู่บาทยางตื่นมือเศร้าเห็นหน้าจังว่ายังตายบ่หยุดบ่ยังสับเปลี่ยนกันตายบ่ว่าหญิงหรือชาย บ่ว่าหญิงหรือชาย หลีกหนีบ่มีใดไผผู้ทำบุญไว้กุศลนำสิอยู่ทรงไผผู้ทำชั่วไว้กรรมสิได้แก่เจ้าของการทำบุญทำให้ญาติพี่น้องหรือว่าผู้ตายไปนอแม่นอย้อนว่าความอะไรใครอยู่นำกินรวมความที่อะไรนั่นสิมีกันอยู่หลายอย่า งหนึ่งละพ่อแม่สั่งหลักฐานไว้ให้แก่เฮาจ้างตายจากลูกเต้าหรือเอิญว่าไว้ชน สองคนเคยเป็นสามีเคยอยู่น้ำกินรวมเอาผันว่ามาตุ่มอยู่น้ำกันหอดสว่างเป็นคู่สมคู่สร้างได้นอนร่วมห่วมกันอย่างที่สามวานั้นขันแม่นลูกตายเสียหรือว่าเมียของเฮาผู้ที่เอากันแล้วบัดมาตายหายหน้าบ่ขึ้นมา คือเก่าคำสอนพุทธเจ้า เพิ่นสอนไว้อ่านดู วายเฮานั้นละหูท่านทอดของกุศลอุทิศบุญไปหาผู้ที่ตายไปแล้วแนวมันสำคัญยิ่งกตัญญูปองตอบสนองส่งให้บุญได้ทั่วกันนอกจากนั้นได้แจกจ่ายของท่านเป็นขอบปลาอาหารอุทิศบุญไปให้ผู้ตายไปมารอถ้าเอาของทานเอิญ เข้าหอ ย่อถวายทรงให้พระสงฆ์ได้รับเอาสาวกของพุทธเจ้าเป็นผู้ทรงนำทางยกให้ทรงเป็นกลางรับเสบียงแทนไว้ผู้ตายไปมารอถ้าเอาของท่านได้รับทรงนี่ละพุทธองค์เพิ่นได้ซี่ซองให้เฮาจังได้เฮ็ดนำการแจกเขาแจกน้ำให้ผู้ล่วงลับดับขันโนเมโนว่าได้หกสิบกับเศษไปเป็นร้อยญาติเฮาคอยอยู่ทางคุณยามทำบุญให้เอิญ ใส่ เด้อแม่เด้อ ลาผู้อยู่ไก่อยู่ไก่หวังสิได้ดอกดังกันเฮาบวชให้ว่านั่นกับพันแทงดีหลายไปล่ำขึ้นบวชให้ตั้งสองกองคนแล้วอีแม่ แล้วเฮาบวชให้ว่านั่นกับพันแทงดีหลายมีลูกชายหลานชายบวชทำบุญพร้อมยอมรับเอาเห็นหูกตัญญูปองตอบสนองส่งให้บุญได้ดอกทั่วกัน การทำบุญว่านั่นก็ขึ้นอยู่กับจิตใจเนาะแม่เนาะหนึ่งละต้องให้มีใจใสต้องให้มีสมาธิเหลื่อมใสใจตั้งหวังได้บุญเต็มที่บ่มีทางถอยดังเสียสตางค์บ่หน่อยไหลลอยดอกหมื่นแสน เชิญคนถูกเกียรติแทนญาติมิตรมวลสหาย หลายๆคนละมาโฮมห่วมบุญโฮมเต่ามีทั้งเงินและทั้งเขาของกินได้แจกจ่ายย้ายกันให้พี่น้องที่มาร่วมอยู่กินยังบ่จบบ่สิ้นแต่มีฮอดหมอลำจ้างมางานในงานเสพฉลองคืนนี้คันได้หมอลำดีพี่น้องบ้านเล่าสูงเฮากะยองท่านได้หมอลำดีเจ้าภาพเฮากะมีหน้ากองบุญนั้น กะเด่น บ่แม่เฮ็ดเล่นๆสมเอิญดอกว่าบุญมีข้าวปลาข้าวปุ้นต้มไก่แกงปลาอีแม่พ่อนเฮาจัดแจงเตรียมเอาไว้อุทิศบุญไปให้ผู้ตายไปได้ทุกอย่างนี่ล่ะคือหนทางสู่สวรรค์สันฟ้าพระลาใด อย่างแน่นอนอ่อนซ้อนเด้อ ได้หรือไปอาจารย์